ครับ คือต้องมีการแนะนำลูกตรงเนี่ย หกพัน คะแนน ใน สี่ เดือน โอเค นะครับ เรามี สอง ทีม แข็งก็อ่อน นะครับ ถ้าทั่วไปเนี่ยก็คือใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ที พี แต่พวกเราจะถูกคำนวณคะแนนเฉลี่ยต่อเดือน ทำไมต้องไปคำนวณคะแนนเฉลี่ยต่อเดือน เพราะคนพวกเราเองเนี่ย มันจะมีฐานคนอยู่ในมือ ฐานคนอยู่ในมือ คือไม่แข่งก็ได้ ที พี อ่ะ เข้าใจความหมายไหม มันมีคนอยู่แล้วในมือทั้งซ้ายทั้งขวาถูกไหมครับ บางคนบอกที่มีหลับไปหมดแล้ว อันนี้ก็ไม่รู้ คอมพิวเตอร์มันไม่ได้ฉลาดแบบนั้น มันรู้เพียงว่าคุณทิ้งร่องรอยความสำเร็จเอาไว้ สี่ เดือนย้อนหลัง มันก็ไปเก็บคะแนนมานะครับ คะแนนของ สี่ เดือนย้อนหลังไปนะครับ เก็บมานะครับ แล้วมาบวกกันหารสี่ แล้วหารพัน คืออะไรครับ มันจะมีเดือนก่อนหน้านี้คือเดือนอะไรครับ เดือนเมษาใช่ไหม เมษาพฤษภา มิถุนากรกฎาโทษที พฤษภาโทษที พฤษภา คะแนนฝั่งอ่อนรวมกันของเดือนพฤษภา มิถุนากรกฎา สิงหา กันยา เอามาบวกกันกี่ พี วี ผมไม่แน่ใจของท่านเองนะครับ แล้วก็หารสี่จะเป็นค่าเฉลี่ยใช่ไหมครับ ค่ามีค่าเฉลี่ย แล้วหาร หนึ่งพัน เพื่อจะกลายเป็น ที พี ก็เพราะว่าเราจะมี ที พี เฉลี่ยอยู่ในเวลาล็อกอินเข้าไปก็จะเจอใช่ไหมครับ สมมุติว่าคะแนน ที พี เฉลี่ยคือ ห้าสิบ ห้าสิบ ถ้าท่านปิดยอดเดือนกันยานะครับ ที พี เฉลี่ยคือ ห้าสิบ บวก หนึ่งร้อยสี่สิบ จะเป็นตัวเลขเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อันนี้ไม่รวม ไม่รวมตรงนี้นะ ถ้ารวมคือ สองร้อย ถูกไหมครับ ถ้ารวมคือ สองร้อย แสดงว่าถ้าเกิดท่านจะทำแต้มในเดือนกันยา ท่านต้องมียอดส่วนตัวคือ สิบ ที พี และมียอดทีมฝั่งอ่อนคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ที พี โอเคไหมครับ ตอนนี้เคลียร์เข้าใจไหม เพราะอันนี้ถือว่าเป็นค่า ห้าสิบ นี่เป็นค่าเฉลี่ย ซึ่งคุณยังไม่ทำมาเลย คุณก็ได้แล้ว ถูกไม่ถูก เขาจึงต้องเอาของเดิมเนี่ยมาคำนวณด้วย โอเคไหมครับ ของเดิมมาคำนวณด้วยนะครับ อ่ะ โอเค ถ้าเราไม่ปิดเดือนกันยา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ในฝั่งนี้ ใน ในฝั่งอ่อนนะ อันนี้สิทธิพื้นฐานนะครับ เดือน โทษทีพิมพ์ผิด ตุลา โทษทีนี้ผิดนะครับ เดือนตุลา ตรงนี้ผิด เดือนตุลา จะต้องเป็น สองร้อยสี่สิบ จะต้องเป็น สองร้อยสี่สิบ เพราะมันจะมียอดพื้นฐานของเดือนกันยา เดือนตุลา โอเคไหมครับ ถ้าคนใหม่ไม่มียอดนี้ไง มันไม่มีตรงนี้มันคือศูนย์ศูนย์ถูกไหมครับ เพราะเขาเริ่มต้นจากศูนย์เลย เพื่อให้ทุกคนเสมอภาคกันนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นมนุษย์เงินล้าน หรือมนุษย์เงินแสนนี่ก็จะมีฐาน พี วี ทั้งอ่อนทั้งแข็งเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว เพราะเขาสร้างองค์กรมาอยู่ก่อนเราแล้วถูกไหมครับ โอเค เช่นกันคนใหม่ก็ต้องคิดอย่างนี้ ก็ต้องเท่าเท่าเทียมกันนะครับ พฤศจิกาก็คือ สองร้อยเก้าสิบ แล้วก็ธันวาก็คือ สามร้อยสี่สิบ หมายความว่าถ้าท่านไปปิดยอดเดือนธันวา ท่านต้องมีตัวเลขส่งเท่าไหร่ครับ สามร้อยสี่สิบ นะครับ เอาความเห็นส่วนตัวแบบไหนดีกว่ากันครับ
ร้อยเก้าสิบ
แบบแบบน้อยกว่าดีที่สุดอยู่แล้ว ถูกไหมครับ นั่นก็หมายความว่าในเดือนแรกคุณต้อง kick off ไปเลย คำว่า kick off เนี่ย ตัวเลขฝั่งอ่อนไม่ใช่ตัวเลขของท่านคนเดียว ตัวเลขของใครด้วยครับ
องค์กร
องค์กรด้วย คำถามต่อ โปรออกมาประมาณ ห้า วันแล้ว เรียกประชุมทีมหรือยังครับ เห็นไหมฮะ หายไปแล้ว แล้วโปรในช่วงนี้เป็นโปรที่มาช่วยเราคืออะไรครับ เราจะเรียกคะแนนจากตรงนี้ได้เนี่ยนะครับ มันจะมีโปรสตาร์ทอัพใช่ไหมครับ โอเค มีโปร Exclusive ด้วยใช่ไหมครับ โอเค แล้วมีสินค้าแถมโน่นนี่นั่นด้วยใช่ไหมครับ ที่จะกระตุ้นผู้บริโภคขึ้นมาได้ ถูกไหมครับ แล้วยังมีโปร Fast Start สองเท่ามาช่วยอีก จริงไหมครับ แล้วโปรเนี่ยครับ ผมยืนยันว่า Fast Start ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้อยู่จน สี่ เดือนแน่นอน confirm นะครับ เพราะอะไร เดิมทีโปรปกติก็แรงอยู่แล้ว ผมใส่โปรท่องเที่ยวเข้าไป สี่สิบห้า วันข้างหน้าถ้าจะเห็นโปรลดลงอย่างฮวบฮาบเลย เพราะมันมีโปรท่องเที่ยวเป็นตัวพื้นฐานต้องมาเฉลี่ยการจ่ายอยู่แล้วนึกออกไหมครับ แล้วทำไมช่วงนี้มันฮอตมากเลย เพราะเราต้องการให้คุณเนี่ยไปเก็บคนมาจากงาน ดี ไอ อาร์ สาม เหตุผลอยู่ตรงนั้น ต้องอ่านให้ออกว่ากลยุทธ์ที่ผมออกแต่ละหมัดแต่ละหมัดเนี่ยคืออะไรนะครับ แต่ใจเย็นเนี่ยเสียโอกาสทันทีเลย เพราะคิดว่ามีแน่นอนไม่มีครับ โปรที่นี่หมดแล้วคือหมดเลยแล้วจบจริงอย่าอย่าเหมือนกับว่าเฮ้ยมีอีกไหมมันไม่เหมือนเดิมนะครับ ที่ออกออกมาก็ไม่เคยซ้ำสักครั้ง ผมก็ชักจะเครียดเหมือนกันนะครับ แต่รับรองไม่ซ้ำมันจะคลุกคลิกไปคลุกคลิกมาเนี่ยครับ ให้ถูกใจไม่ได้หรอกนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนทำงานเนี่ยนะครับ มันจะโดนทุกโปรอยู่แล้วแหละโอเคไหมครับอ่ะนะครับ นี่ก็ท่องเที่ยวปักกิ่ง ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ฟังดูแบบนี้เมื่อกี้ฟังดู